ครับ ผมนาย Chawakorn NGAMCHAIYAPHUM นะครับ รหัสนิสิต 6030302132 นะครับ ก็จะมา present เกี่ยวกับการออกแบบยานยนต์ฉบับสมบูรณ์นะครับ ก็สเปครถนะฮะกำลังสูงสุดของรถนะครับ อยู่ที่ 120 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 343 นิวตันเมตรนะครับ อัตราทดเกียร์นะครับ ก็จะได้ 4.313 2.33 1.436 1 แล้วก็ 0.838 นะครับ เป็นแบบ 5 เกียร์นะครับ อัตราทดเกียร์เฟืองท้ายนะครับ 3.583 นะครับ ประสิทธิภาพถ่ายทอดกำลังนะครับ ให้เป็น 90% น้ำหนักนะครับ 1,590 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ฐานล้อ 3.85 เมตรนะครับ แล้วก็สูง 1.845 นะครับ แล้วก็ยางนะครับ 265/70 R16 นะครับ รัศมียางผลนะครับ 0.574 พื้นที่หน้าตัดนะครับ 2.7846 เมตรกำลังสองครับ สัมประสิทธิ์แรงต้านการหมุนของล้อนะครับ 0.015 สัมประสิทธิ์แรงต้านฉุดอากาศนะครับ 0.35 ความหนาแน่นของอากาศนะครับ ให้เท่ากับ 1.2 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการหาแรงต้านที่ล้อนะครับ ก็แรงต้านรวมนะครับ ก็จะมีแรงต้านการหมุนของล้อ แรงต้านอากาศนะครับ แล้วก็แรงต้านจากแรงโน้มถ่วงครับ แรงต้านการหมุนของล้อนะครับ สูตรก็คือ KR คูณ W นะครับ แล้วก็แทนค่าไปตามที่เรามีนะครับ แรงต้านอากาศนะครับ สูตรก็คือ1 2 โร V กำลัง2คูณพื้นที่หน้าตัดคูณด้วยแรงต้านอากาศนะครับ แล้วก็แรงต้านแรงโน้มถ่วงนะครับ จะมีสูตรก็คือ WG ส่วน100นะครับ ก็ W ก็เท่ากับ mg แรงต้านทางชันนะครับขออภัยครับ ก็เท่ากับ WG ส่วน100นะครับ สมรรถนะยานยนต์นะครับ ด้านกำลังขับเคลื่อนในแต่ละเกียร์นะครับ ก็ที่เกียร์1นะครับ เราคำนวณมาได้เป็น 4.31295 นะครับ เกียร์2ครับ 2.86635 ครับ เกียร์3 1.9 เกียร์4 1.26 แล้วก็เกียร์สุดท้ายครับ 0.838 คิดออกมานะครับ โดยหา V จากสูตรนะครับ โดยที่เราจะให้รอบของรถนะครับ มี 1,000 รอบ 2,000 รอบ 3,000 รอบ แล้วก็ 4,000 รอบนะครับแล้วเราก็จะได้นะครับไอ้เส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดงนะครับ เราจะเห็นก็คือเป็นแรงต้านนะครับ แรงต้านทั้งหมดนะครับ ส่วนแต่ละเส้นนะครับ เรียงไปจากซ้ายไปขวาครับ ก็คือ1เกียร์1ถึงเกียร์5นะครับ โดยที่เอากราฟกำลังนะครับ กับความเร็วครับ ไปพลอตครับ ต่อไปนะครับ ความชันสูงสุดที่ไต่ได้ในแต่ละเกียร์นะครับ ก็ สังเกตนะครับ เกียร์1จะสามารถไต่ความชันได้ที่ มากกว่า 50% เลยนะครับ ก็ 50 ประมาณ 53% นะครับ แล้วก็ลดลงมาครับ เกียร์2อยู่ที่ 35% นะครับ เกียร์3อยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ เกียร์4อยู่ที่ 13% นะครับ แล้วก็ เกียร์5ครับอยู่ที่ 8% นะครับ แล้วก็0นะครับ ก็จะเป็นการเอาแรงนะครับ แล้วก็ความเร็วมาเทียบกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายเกื้อกิจ มลิฟ้า รหัสนิสิต 6030302051 ครับ ความสามารถในการไต่ทางชันครับ กรณีรถยนต์ ขับเคลื่อนล้อหน้าครับ แล้วก็จะใช้ สูตรนะครับ เพื่อหามุม จะได้มุม ออกมาเป็น 14.51 องศานะครับ ที่ขึ้นไปได้สูงสุด ต่อไป สมรรถนะในการขับเคลื่อนของยานยนต์นะครับ จากซิกมา F เท่ากับแรงขับเคลื่อนลบแรงต้านทั้งหมด แรงที่ใช้ในการเร่ง มันก็คือแรงที่ใช้ในการเร่งนะครับ แล้วก็ซิกมา F เท่ากับ MEA ซึ่ง ME เท่ากับ M บวก MT นะครับ การประมาณค่ามวลของชิ้นส่วนที่หมุนจาก MT เท่ากับ เบต้าคูณ M นะครับ โดยที่เบต้าเท่ากับ 0.05 บวก 0.07 IG กำลังสองนะครับ ดังนั้น การคำนวณที่เกียร์ต่างๆ จะได้ทำการหาความเร่งโดยกำหนดให้ใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ จะใช้อัตราทดเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 5 นะครับ แล้วก็อัตราทดเฟืองท้ายนะครับ หา แล้วเราก็ เอาอัตราทดเกียร์ ไปใส่ในสูตรหาเบต้านะครับ ก็จะได้ MT ออกมาครับ แล้วก็เอา MT ไปบวกกับ มวลนะครับ M ก็จะได้ ME ออกมาครับ ต่อไปครับ ความเร่งสูงสุดของยานยนต์ในขณะออกตัวจากจุดหยุดนิ่ง กรณียานยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ จากแรงขับเคลื่อนเท่ากับ F F R F นะครับ เท่ากับ MEA บวก RR ส่วนมิวนะครับ แล้วก็แทนค่าไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ความเร่งเท่ากับ มิว mg L ลบ RR คูณ B ส่วน 2m คูณกับ B บวกมิว h นะครับ พิจารณากำหนดให้มิวเป็น 0.75 นะครับ จะได้ความเร่งสูงสุดจากจุดหยุดนิ่ง ก็จะได้ความเร่งเป็น 1.218 เมตรต่อวินาทีนะครับ ต่อไปนะครับ ความสามารถในการไต่ขึ้นทางชันนะครับ กรณียานยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้า แรงขับเคลื่อนสูงสุดที่ล้อรถยนต์มีค่าเป็น FR นะครับ เท่ากับ W sin เซตา แล้วก็ทำตามสูตรนะครับ ก็จะได้เซตาแม็กออกมาเท่ากับ arc tan mu L ส่วน B บวก mu h นะครับ พิจารณาจากค่าที่กำหนดให้ จะได้มุมออกมาก็คือ 14.51 องศานะครับ พลศาสตร์การเบรก การเหยียบเบรกเต็มที่ขณะวิ่งบนพื้นระดับนะครับ ตามรูปเลยนะครับ วิ่งบนพื้นระดับเหยียบเบรกเต็มที่ ล้อทั้ง 4 ล็อกตาย รถลื่นไถลไปบนถนน ซิกมา Fy เท่ากับ 0 นะครับ จะได้ RF บวก RR ลบ W เท่ากับ 0 ซิกมา Fx เท่ากับ 0 FF บวก FR ลบ MA เท่ากับ 0 นะครับ แทนค่า ก็จะได้ความเร่งเท่ากับ mu g นะครับ แล้วก็แทนค่ากลับได้แรงปฏิกิริยาที่ล้อหน้าคือ RF เท่ากับ mg คูณกับ L บวก mu h ส่วน B นะครับ แล้วก็แทนค่ากลับได้แรงปฏิกิริยาที่ล้อหลังคือ RR เท่ากับ mg คูณกับ B ลบ L ลบ mu h นะครับ ส่วน B ดังนั้นแรงเบรกสูงสุดจะได้ F B max เท่ากับ FR บวก FF เท่ากับ mu คูณ RR บวก RF แล้วก็จะได้เป็น FB max เท่ากับ mu mg นะครับ FB max เท่ากับ 11,698.425 นิวตันนะครับ การเหยียบเบรกเต็มที่ในขณะวิ่งขึ้นทางชันนะครับ วิ่งลงทางชันนะครับ จากสูตรนะครับ จะได้เป็น RF เท่ากับ mg คูณกับ L บวก mu h cos เซตาส่วน b นะครับ RR เท่ากับ mg คูณกับ b ลบ L ลบ mu h cos เซตาส่วน b นะครับ พิจารณาหาค่าความหน่วงกำหนดให้ g เท่ากับ 20% นะครับ จะได้เซตาเป็น 11.31 องศา เราจะได้ความเร่งออกมาเป็น 5.29 เมตรต่อวินาทีนะครับ การเหยียบเบรกเต็มที่ขณะวิ่งขึ้นทางชันนะครับ จากสูตร RF เท่ากับ mg คูณกับ L บวก mu h cos เซตาส่วน b RR เท่ากับ mg คูณกับ b ลบ L ลบ mu h cos เซตาส่วน b แรงเบรกสูงสุดที่เป็นไปได้คือ FB max เท่ากับ FF บวก FR เท่ากับ mu คูณกับ RF บวก RR พิจารณาหาค่าความหน่วงกำหนดให้ G เท่ากับ 20% เป็นเซตาเท่ากับ 11.31 จะได้ความเร่งออกมาเป็น 9.138 เมตรต่อวินาทีนะครับ กำลังเบรกกรณีรถวิ่งลงทางชันแรงเบรกมีค่าเท่ากับ FB เท่ากับ ma บวก mg sin เซตา FB เท่ากับ 1060.66 นิวตัน กรณีรถวิ่งขึ้นทางชันแรงเบรกมีค่า FB เท่ากับ ma ลบ mg sin เซตา FB เท่ากับ 11,679.95 นิวตัน จากสูตรกำลังเบรกมีค่าเป็น PB เท่ากับ FBV นะครับ กำหนดให้รถวิ่งด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรณีรถวิ่งลงทางชัน PB เท่ากับ 335.36 กิโลวัตต์ กรณีรถวิ่งขึ้นทางชัน PB เท่ากับ 389.331 กิโลวัตต์ กรณีรถวิ่งในทางระดับ PB เท่ากับ 189.947 กิโลวัตต์ จากสูตรระยะทางจากเบรก S เท่ากับ ระยะทางจากการเบรก S เท่ากับ u กำลังสองลบ v กำลังสองส่วน 2a นะครับ กรณีรถวิ่งลงทางชัน จะได้ระยะทางจากการเบรกก็คือ 105.02 เมตร กรณีรถวิ่งขึ้นทางชัน ระยะทางจากการเบรกนะครับ คือ 60.79 เมตร กรณีรถวิ่งในทางระดับนะครับ ระยะทางจากการเบรกก็คือ 75.51 เมตร การทรงตัวของยานยนต์เมื่อเข้าโค้ง รถยนต์เริ่มพลิกคว่ำจากโจทย์กำหนดให้รัศมีความโค้ง R มีค่าเป็น 100 เมตรนะครับ จะได้ V จากสูตรก็คือ root GRT ส่วน 2h แทนค่าลงไปนะครับ จะได้ V ออกมาเป็น 20.23 เมตรต่อวินาที รถยนต์เริ่มไถลออกจากถนน จากสูตร V เท่ากับ root mu gr นะครับ แทนค่าเข้าไป จะได้ v ออกมาเป็น 27.12 เมตรต่อวินาทีนะครับ การทรงตัวของยานยนต์เมื่อเข้าโค้งบนถนนเอียง รถยนต์เริ่มพลิกคว่ำรอบแกน AA จากโจทย์กำหนดให้รัศมีความโค้ง R มีค่าเป็น 100 เมตร และมีเซตาเท่ากับ 5 องศา จากสูตร v เท่ากับ square root gr คูณกับ h sin เซตาบวก t ส่วน2 cos เซตาหารด้วย h cos เซตาลบ t ส่วน2 sin เซตา v เท่ากับ square root 9.81 คูณ 100 คูณกับ 1.845 sin 5 องศาบวก 1.54 ส่วน2 cos 5 องศา หารด้วย 1.845 cos 5 องศาลบ 1.54 หาร 2 sin 5 องศานะครับ ก็จะได้ v ออกมาเป็น 22.67 เมตรต่อวินาที รถยนต์เริ่มไถลออกนอกถนนนะครับ จากสูตร v เท่ากับ square root gr sin เซตาบวก mu cos เซตาส่วน cos เซตาลบ mu sin เซตานะครับ เราก็แทนค่าลงไปก็จะได้ v เท่ากับ 29.65 เมตรต่อวินาที ขอบคุณครับ
ครับผม แล้วก็นี่ฮะ เราทำการเลือกเป็น initial speed นะฮะก็คือเหยียบคันเร่งแบบ 0.1 v ครับ แบบเต็มเท้าเลยนะครับ แล้วก็ถนนนะฮะเราทำการเลือกเป็น flat and long นะฮะ นี่ ครับผม มาทำการ test กันนะฮะ รันโมเดลแล้วก็ animate ออกมา นี่เป็นการ ออกความเร็วปรับถนน ได้ฮะเร่งความเร็วไปเรื่อยๆแต่ว่าเป็นพื้นแบบ ทางชัน นี่ครับ ก็เอามาแบบเร่งขึ้นทางชันนะครับก็จะได้แค่เกียร์3เนี่ยฮะตรงนี้ นี่ครับเกียร์1แล้วก็ พอเข้าวินาทีที่1ก็จะได้ขึ้นเป็นเกียร์2แล้วก็จะขึ้นเกียร์3ใน วินาทีต่อไปนะครับผมเรามาลองกับถนนธรรมดาดูบ้าง เหมือนเดิมฮะก็เลือกเป็น flat ไม่ได้เป็นถนนเรียบให้เรา ก็ทำการอันนี้รันโมเดลแล้ว animate ออกมา สังเกตนะฮะว่าแรงจะตกอยู่ที่ล้อหลังซะมากกว่านะครับผม แล้วเราก็มาดูกราฟกันนะครับ เนี่ยโอ้โห เปลี่ยนเกียร์ครับ จนถึงเกียร์4นะฮะในถนนธรรมดา ต่อไปฮะเราจะมาดู การ เข้าโค้งนะ ก็เลือกไปที่ Hiding and Road นะฮะ ที่100 radian นะ แล้วก็เลือก speed เริ่มต้นของเรานะ50แต่เราต้องเลือกเปลี่ยนก่อนนะเป็น constant target speed 50นะ ลองรันดู โอเคฮะที่ความเร็ว50แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากตาม ที่เราได้คำนวณมานะครับก็ เทียบกันได้ครับเพราะว่าเราจากที่คำนวณมาคือสามารถเข้าโค้ง ด้วยความเร็ว 57 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ถ้าเปลี่ยนจากวินาทีเป็น ขอโทษนะเมื่อกี้กดผิด ก็ฮะ แล้วก็เรามาดูกราฟกัน นี่ครับ ตัวกราฟเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปลองเปลี่ยนเป็น 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูครับ ก็คงที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็มา run mesh model แล้วก็ animate ออกมา ครับ สังเกตได้ว่านี่คือการเลื่อนไหลนะฮะ จนควบคุมไม่ได้แล้ว นะ เป็นไปตามที่คาดไว้ความเร็ว100ครับผม